ฮัลโหลทุกคนวันนี้นะคะ จะมาบอกวิธีการแบ่งหน้าจอเป็น 2 จอนะคะทำตามคลิปบอกเลยนะนี่อันนี้ก็แตะเป็น 2 อันนะคะ มาสังเกตตรงนี้ได้เลย แล้วก็มาเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนข้อความเราอยากได้ข้อความแบบไหนเราเปลี่ยนเอาเลยนะคะ เปลี่ยนข้อความในแบบที่เราอยากใส่นะ ในคลิปจะใส่คำว่าเปิดร้านนะคะ พอใส่เสร็จแล้วก็กดเซฟแบบนี้ได้เลยนะคะ พอกดเซฟแล้วนะคะ เราก็มาปรับขนาดของตัวหนังสือนะคะ ว่าอยากให้มันอยู่ในระดับที่เท่าไหร่นะ พอเราปรับขนาดของตัวหนังสือได้แล้วนะคะ เราก็เลื่อนมาที่จะใส่กรอบนะคะ กดเปิดก่อนนะ พอเรากดเปิดแล้วก็จิ้มลงไปเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างของขอบจอให้เราเลือกใส่นะว่าเราอยากใส่แบบไหนนะคะ มีเยอะมากมายนะคะ เลือกไม่ถูกเลยว่าจะใส่ตัวไหนดี พอเรากดเลือกเสร็จสับเรียบร้อยนะคะ มันก็จะมาแสดงแบบนี้เลยนะ แล้วก็มากดคำว่า colorful ตัวนี้ได้เลยนะคะ ตัวนี้เขาจะเป็นสีที่แบบว่าเคลื่อนไหวของตัวหนังสือนะคะ พอเลือกแล้วก็กด send นะคะ แล้วก็มากดคำว่าโค้ดแบบนี้ได้เลยนะคะเสร็จแล้วนะคะ ตัวนี้คำว่า speed นะ ตัวนี้มันก็คือการทำให้ตัวหนังสือวิ่งนะคะ ว่าจะให้วิ่งเร็วแค่ไหนช้าแค่ไหน และตัวนี้ stop นะคะ ก็คือการทำให้ตัวหนังสือหยุดภายในกี่วิ ได้เสร็จแล้วก็ send เลยนะคะ ตัวอย่างออกมาก็จะเป็นประมาณนี้เลย ที่มีให้เลือกแบบนี้เฉพาะ Full Color นะคะ